สำหรับคลิปที่1เนี่ยผมได้พูดถึงภาพรวมแล้วก็จุดเน้นสำหรับหลักสูตรแกนกลางฉบับปรุง 2560 ว่าในกลุ่มสาระการรู้คณิตศาสตร์เนี่ยมันมีจุดไหนบ้างที่ทำไมครับแตกต่างจากหลักสูตรเดิมถูกไหมครับและหลังจากนั้นเนี่ยผมได้มีตัวอย่างโจทย์ 2 ข้อในเรื่องของอะไรครับจำนวนเต็มเพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะผมเรามาดูคลิปที่ 2 ต่อเลยดีกว่านะครับ
โดยโจทย์สำหรับในเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตนะครับผมก็จะมีโจทย์อยู่ด้วยกันอยู่ 2 ข้อนะครับโดยโจทย์ข้อแรกเขาบอกว่าอะไรครับกำหนดให้ ABC มีขนาดเท่าไหร่ครับ170 องศาถ้าแบ่ง ABC ดังรูปนะครับจะได้ ABD เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับเขาไม่หาขนาดของอะไรครับ ABD ABD คือตรงไหนเอ่ยผมเปลี่ยนเป็นเส้นสีแดงแล้วกัน ABD เขาหาตรงนี้ถูกไหม เขาถามว่า ABD นี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับเมื่อไหร่น้องเห็นสัญลักษณ์ของอะไรครับของวงเวียนเนี่ยมันแปลว่ามันแบ่งครึ่งมุมซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้มันคือ170ถูกไหม ABC เนี่ยมัน170ก็แสดงว่าฝั่งนี้มันเท่าไหร่ครับ ฝั่งนี้ก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่ครับ170หาร2ถูกไหม28มัน16ก็เป็น250ก็แสดงว่าฝั่งนี้เท่าไหร่85ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ85นะครับโดยที่ส่วนของเส้นตรง BD มันทำไมครับมันแบ่งครึ่งมุมของ EBD อีกหนึ่งรอบถูกไหมก็แสดงว่าเราทำไมครับเอา85มาหาร2อีกทีหนึ่งเป็น เท่าไหร่เอ่ย248 224ก็เป็นเท่าไหร่ครับก็ออกมาเป็น 42.5 ก็แสดงว่าฝั่งนี้คือ 42.5 ฝั่งนี้คือ 42.5 ถูกไหมครับผม หลังจากนั้นเขาต้องการหาอะไรเขาต้องการหา ABD ซึ่งมันเกิดจากอะไรครับซึ่งมันเกิดจากเอา85ไปทำไมครับไปรวมกับ 42.5 ซึ่ง 85ทำไมครับบวกกับเท่าไหร่บวกกับ 42.5 ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็น 127.5 ดังนั้น ABD หรือว่ามุมสีแดงเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 127.5 นั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับผมเรื่องเนี่ยมันไม่ยากถ้าเกิดน้องเข้าใจว่าสัญลักษณ์ของวงเวียนเนี่ยมันจะแบ่งมุมทีละครึ่งทีละครึ่งไปเรื่อยๆนะครับผม ดังนั้นข้อนี้ตอบ 127.5 นะครับ เรามาต่อข้อที่2เลยนะครับเช่นเดียวกันก็แสดงว่าทำไมครับ BD มันก็ทำไมแบ่งครึ่งมุมของอะไร A B C นั่นเองนะครับโดยเขาบอกมาอะไรมาให้เขาบอกว่า BAC คือ 95 BAC คือ 95แสดงมุมนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 95เมื่อไหร่เราทำโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรขาคณิตนะครับผมโจทย์ให้อะไรมาเราก็เขียนมุมนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเราก็ให้อะไรมาครับให้ A B C มาเท่าไหร่40แสดงว่ามุมนี้คือ40นะครับจากรูป AEB เขาหาอะไรครับ AEB มีขนาดกี่องศาเขาให้หามุมอะไรครับเขาให้หามุมสีแดงนี้ถูกไหม AEB ก็คือมุมสีแดงนี้กี่องศาอันนี้เราก็ง่ายเลยนะครับ เราทราบมาแล้วว่าทำไมครับ ส่วนของเส้นตรง BD เนี่ยมันแบ่งครึ่งมุมอะไรครับ มันแบ่งครึ่งมุม A B C ตรงนี้เขาให้มา 40แสดงว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็น 20 ถูกไหม เมื่อตรงนี้เป็น 20 ปุ๊บเนี่ย เราพบว่าอะไรครับ A B E เนี่ยมันจะกลายเป็นรูปอะไรครับ มันเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหม ซึ่งมุม ภายใน ของสามเหลี่ยมรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ต้องรวมกันได้เท่าไหร่ 180 องศา ตรงนี้มันเท่าไหร่แล้วครับ 95 ถูกไหม ก็เอา 95 ไปบวก 20 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็น 115 ดังนั้นเราก็เอา 180 ไปทำไมครับ ลบด้วย 115 มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเป็น 65 นั่นเอง ดังนั้นมุม A E B มุมนี้ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ 65 นะครับผม อันนี้ก็ไม่ยากแต่เราจำเป็นที่จะต้องทราบสมบัติของมุมภายในสามเหลี่ยมว่ารวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ 180 องศานะครับผมสำหรับคลิปที่ 2 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดมีประเด็นที่อยากจะสอบถามก็ inbox มาได้หรือว่าโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0894466014 นะครับคลิปที่ 2 นี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ